จากความเจ็บปวดที่อังกฤษสู่แผ่นดินใหม่ที่เยอรมนี วันนี้เควิน เดอ บรอยน์ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในทีมที่ชื่อว่าโวล์ฟบวก ที่นี่เขาจะค้นพบความสามารถที่แท้จริงของตัวเองและสถาปนาชื่อให้โลกรู้จักในฐานะสุดยอดเพลย์เมคเกอร์ที่ไม่มีใครกล้ามองข้าม เรื่องราวทั้งหมดกำลังจะเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วในขอบสนาม Story Remastered เควิน เดอ บรอยน์ตอนที่ 3 ครับเมื่อเควิน เดอ บรอยน์ก้าวออกจากเชลซีอย่างเด็ดขาดในเดือนมกราคมปี 2014 เขาก็ตัดสินใจเลือกเส้นทางใหม่ที่บุนเดสลีกาเยอรมัน แต่ทว่าครั้งนี้ครับเป็นสโมสรที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงครับ นั่นก็คือโวล์ฟบวก และสโมสรแห่งนี้แหละครับไม่ได้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในเวลานั้น แต่มันยังกลายเป็นสถานที่ที่จะเปลี่ยนชีวิตของเดอ บรอยน์ไปตลอดกาลโวล์ฟบวกในช่วงเวลานั้นครับเป็นทีมที่มีเป้าหมายชัดเจนในการก้าวขึ้นมาท้าทายบาเยิร์นมิวนิกและก็ดอร์ทมุนด์เพื่อเป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำของเยอรมันโวล์ฟบวกลงทุนอย่างหนักในการเสริมทีมด้วยนักเตะคุณภาพสูงและเควิน เดอ บรอยน์ครับก็เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายฤดูหนาวปีนั้นทันทีที่เดอ บรอยน์มาถึงเมืองโวล์ฟบวกครับเดอ บรอยน์ก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศใหม่ที่แตกต่างไปจากลอนดอนเมืองเล็กๆแห่งนี้อาจจะไม่หวือหวาเหมือนเมืองใหญ่แต่เขารู้สึกได้ถึงการต้อนรับที่อบอุ่นจากสโมสรโค้ชและก็แฟนบอลซึ่งทุกคนต่างรอคอยผู้ชายคนนี้อย่างใจจดใจจ่อการสนับสนุนเต็มเปี่ยมไปด้วยความไว้วางใจจากทุกฝ่ายมันก็เลยทำให้เดอ บรอยน์ครับรู้สึกมั่นใจและก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างเต็มที่โค้ชของโวล์ฟบวกในเวลานั้นครับมีชื่อว่าดีเตอร์เฮกกิ้งซึ่งเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเดอ บรอยน์มากเป็นพิเศษกว่าใครเขาเนี่ยมองเห็นพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมของเดอ บรอยน์และก็เชื่อว่าเดอ บรอยน์จะเป็นผู้เล่นที่สามารถเปลี่ยนทีมให้กลายเป็นทีมระดับสูงของเยอรมนีได้ซึ่งเฮกกิ้งผู้เป็นโค้ชนะครับเคยกล่าวถึงเดอ บรอยน์กับนิตยสารคิกเกอร์เอาไว้ว่า ทันทีที่ผมได้เห็นเขาซ้อมครั้งแรกเนี่ยผมรู้ได้ทันทีว่านี่เป็นผู้เล่นที่มีความพิเศษมากนะผมอยากจะบอกว่าเขาสามารถเปลี่ยนจังหวะของเกมได้ด้วยตัวคนเดียวผมตัดสินใจตั้งแต่วันแรกเลยว่าเขาเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางของทีมเราภายใต้การทำทีมของเฮกกิ้งครับเดอ บรอยน์ถูกวางให้เล่นตำแหน่งหมายเลข 10 อย่างเต็มตัวเป็นเพลย์เมคเกอร์อิสระที่คอยปั้นเกมรุกให้กับทีมซึ่งนั่นแหละครับก็กลายเป็นตำแหน่งที่เดอ บรอยน์สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้ดีที่สุดในชีวิตช่วงท้ายของซีซั่น 2013 ถึง 2014 เดอ บรอยน์ลงสนามให้โวล์ฟบวกไปทั้งหมด 16 นัดยิงได้ 3 ประตูทำไป 6 แอสซิสต์นับว่าเป็นการเปิดตัวที่น่าประทับใจมากสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมได้ไม่นานสื่อเยอรมันหลายสำนักครับก็เริ่มพูดถึงเขาในฐานะนักเตะที่มีอนาคตสดใสรุ่งโพธิ์ทองมากที่สุดคนหนึ่งในลีกเยอรมันเพื่อนร่วมทีมอย่างอีวานเปริซิชและก็บาร์ดอสนะครับต่างยอมรับในความสามารถของเดอ บรอยน์อย่างรวดเร็วซึ่งเปริซิชครับเคยให้สัมภาษณ์กับบิวไว้ว่า ผมอยากจะบอกว่าเดอบรอยน์เป็นผู้เล่นที่สามารถส่งบอลทะลุช่องได้ดีที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมานะคุณผมไม่ได้อวยนะ แต่เด็กคนนี้สามารถมองเห็นช่องทางที่ไม่มีใครเห็นนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม นอกจากนั้นความสัมพันธ์ของเขากับเพื่อนร่วมทีมที่โวล์ฟบวกก็ยังแตกต่างจากตอนที่เขาอยู่เชลซีอย่างสิ้นเชิงครับเดอบรอยน์เริ่มต้นใหม่อย่างสบายใจ สามารถเข้ากับเพื่อนร่วมทีมได้อย่างรวดเร็ว และก็นี่คือจุดสำคัญที่ช่วยให้เขากลับมาแสดงฟอร์มได้ดีที่สุดอีกครั้ง จนเมื่อซีซั่น 2013 ถึง 2014 จบสิ้นลงครับ เดอบรอยน์ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา ว่าเขานั้นพร้อมแล้วสำหรับซีซั่นใหม่ที่จะมาถึง และตัวเขาเองก็เชื่อว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการกลับมาสู่จุดสูงสุดของตัวเอง แต่ซีซั่นต่อไปที่กำลังจะพูดถึงนี้ มันกลับกลายเป็นซีซั่นที่เขาสร้างประวัติศาสตร์และก็เปลี่ยนตัวเองจากนักเตะดาวรุ่งที่เต็มไปด้วยคำถามให้กลายเป็นสุดยอดเพลย์เมคเกอร์ระดับโลกที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ปี 2014 ข้ามไปปี 2015 นั่นเป็นซีซั่นที่เปลี่ยนชีวิตของเควิน เดอบรอยน์ไปตลอดกาลครับ หลังจากที่ใช้เวลาปรับตัวครึ่งซีซั่นก่อนหน้านี้ เดอบรอยน์เข้าสู่ซีซั่นใหม่ด้วยความมั่นใจและก็เต็มเปี่ยมไปด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน นั่นคือการพาโวล์ฟบวกกลับสู่ความยิ่งใหญ่ เดอบรอยน์ตอนนั้นในวัย 23 ปีครับเข้าสู่จุดพีคของร่างกายและก็จิตใจ ซึ่งตอนนั้นเดอบรอยน์กลายเป็นหัวใจสำคัญของทีมอย่างแท้จริงครับ การผ่านบอลการจ่ายแอสซิสต์และการทำประตูของเขาเนี่ยเปลี่ยนโวล์ฟบวกให้จากทีมธรรมดากลายเป็นหนึ่งในทีมที่น่ากลัวที่สุดของลีกเยอรมัน ตลอดทั้งซีซั่นนั้นเดอบรอยน์ลงสนามไปทั้งหมด 51 นัดในทุกรายการยิงไป 16 ประตูและก็ทำแอสซิสต์มากถึง 28 ครั้ง ตัวเลขที่น่าทึ่งนี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเดอบรอยน์ได้กลายเป็นนักเตะที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้อีกต่อไปในบุนเดสลีกาเอาแค่ในลีกพี่แกสามารถทำแอสซิสต์ไปมากมายได้ถึง 21 ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของลีกในซีซั่นนั้น และยังเป็นสถิติแอสซิสต์สูงสุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาเยอรมันในณขณะนั้นอีกด้วย ไฮไลท์สำคัญที่สุดของซีซั่นนั้นคือเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วย DFB โพคาเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมปี 2015 โวล์ฟบวกวันนั้นต้องเผชิญหน้ากับสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างดอร์ทมุนด์ในสนามโอลิมปิกสเตเดียมที่กรุงเบอร์ลินครับเกมนั้นเดอบรอยน์โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมทอดพี่แกยิงประตูสำคัญได้นาทีที่ 33 ด้วยลูกยิงสุดสวยจากนอกกรอบเขตโทษ รวมไปถึงยังมีส่วนสำคัญในการปั้นเกมรุกให้ทีมตลอดทั้งเกม ซึ่งสุดท้ายโวล์ฟบวกก็เอาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ 3-1 คว้าแชมป์ DFB โพคาลได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร และหลังจากที่จบซีซั่นอย่างสุดยอดนั้นครับเดอบรอยน์ก็ได้รับการยกย่องจากสื่อฟุตบอลทั่วโลกปีนั้นเขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของบุนเดสลีกาและก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของยุโรปหรือ UEFA Best Player in Europe ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยครับที่เขาได้รับการยอมรับในระดับที่สูงขนาดนี้ แม้แต่ตัวตำนานฟุตบอลเยอรมันอย่างโลธา มัทเทอุสก็ออกมากล่าวกับสกายสปอร์ตถึงเรื่องนี้ว่า ในสายตาผมเควิน เดอ บรอยน์เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในบุนเดสลีกานี่เป็นนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้จริงๆคุณเอ้ยผมมั่นใจเลยว่าเขาจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกอย่างเต็มตัวในอนาคตอันใกล้ช่วงเวลานั้นก็มีสโมสรยักษ์ใหญ่มากมายครับเริ่มหันมาจับตามองเดอ บรอยน์อย่างจริงจังไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบาเยิร์นมิวนิกหรือแม้กระทั่งเรอัลมาดริดซึ่งทุกทีมต่างมองว่าเขานี่เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพซีซั่นถัดไปแน่ๆซัมเมอร์ปี 2015 ก็เลยมีข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของเดอ บรอยน์ครับดังทั่วโลกฟุตบอลซึ่งในที่สุดเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เข้ามาพร้อมข้อเสนอมหาศาลกว่า 55 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดของสโมสรเรือใบสีฟ้าณเวลานั้นหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าการตัดสินใจมาครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเดอ บรอยน์เลยครับเขารู้ดีว่าการย้ายกลับไปอังกฤษจะต้องเผชิญกับความกดดันมหาศาลมากกว่าเดิมแต่ถ้าว่าครั้งนี้เดอ บรอยน์พร้อมแล้วที่จะพิสูจน์ตัวเองครับว่าเขาไม่ใช่เด็กหนุ่มที่เคยล้มเหลวแต่เขาจะกลับมาในฐานะนักเตะระดับโลกที่ทุกคนต้องจดต้องจำการเดินทางที่เยอรมนีได้เปลี่ยนเด็กหนุ่มผู้เคยล้มเหลวให้กลายเป็นนักเตะระดับโลกที่ทุกคนยอมรับแต่ทว่าการเดินทางของผู้ชายคนนี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้เพราะว่าพรีเมียร์ลีกกำลังจะเรียกหาเขาอีกครั้งพรุ่งนี้เตรียมพบกับการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่สู่แผ่นดินอังกฤษเควิน เดอ บรอยน์จะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าเขาพร้อมที่จะยืนหยัดท้าทายทุกคำวิจารณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตติดตามต่อได้ที่ขอบสนาม Story Remastered ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 2 ทุ่มตรงที่หน้าเพจขอบสนามหรือใครไม่อยากมาดูทีละตอนติดตามได้วันเสาร์ 11 โมงเต็มๆเลยจ้า